สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่จะมาทำคลิป Q&A GoPro 9 15 คำถามยอดฮิตนะคะ มีอะไรบ้างไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะ GoPro 9 ถ่ายภาพ 360 องศาได้ไหม ตอบว่าเปดไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายภาพ 360 องศานะคะ แนะนำให้ใช้ GoPro Max เลยค่ะ คำถามต่อไปค่ะ เวลาถ่ายวิดีโอไปแป๊บหนึ่งหน้าจอมันดับ เราต้องไปตั้งค่าตรงไหนให้จอติดตลอด วันนี้เจนนี่มีคำตอบค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันเลย นี่ อันนี้หน้าจอ GoPro 9 นะคะ ให้เราสไลด์จากบนลงล่างค่ะ ปัดขวาไปหนึ่งที่ เลือก Preference เลือก Display นะคะ แล้วก็เลือก Screen Saver Rear นะคะ ให้เลือกเป็น Never ค่ะ ตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะคะว่ากี่นาทีจะให้จอเราดับนะคะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้จอดับเลยก็เลือก Never ไป แค่นี้เองปึ๊บ คำถามต่อไป GoPro 9 ใช้รีโมทตัวไหนแล้วใช้กับ Smart Remote 2.0 แบบ 3 ปุ่มได้ไหม ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า GoPro 9 เนี่ยรีโมทที่เคยออกมาเนี่ยคือใช้ไม่ได้เลยนะคะ รีโมท Smart 2.0 เนี่ยที่เป็นแบบ 3 ปุ่มที่เราใช้กันก่อนหน้านี้ก็คือใช้กับ GoPro 9 ไม่ได้ด้วย GoPro 9 เนี่ยเขามีรีโมทออกมาเฉพาะรุ่นเลยสำหรับ GoPro 9 เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในไทยเนี่ยยังไม่มีการนำเข้ามาด้วยเมทาแกรมยังไม่เอาเข้ามานะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องสั่งจากเว็บ gopro.com โดยตรงส่งมาจากอเมริกาเลย คำถามต่อไป GoPro 9 รองรับเมม SanDisk Extreme Pro สูงสุดได้กี่กิก อันนี้เจนนี่อ้างอิงจากเว็บ gopro.com นะคะ เขาบอกว่า SanDisk Extreme Pro เนี่ยสามารถรองรับสูงสุดถึง 400 กิก แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เจนนี่แนะนำใช้เนี่ย ถ้าอยากได้ความจุเยอะจริงๆเนี่ยแนะนำแค่ 128 พอ แล้วก็ แนะนำให้มีสำรองอีก 1 ใบเป็น 64 หรือ 32 ก็ได้ แต่ถ้าเกิดส่วนตัวเจนนี่เองจะใช้แค่ 64 2 ใบค่ะ 128 คิดว่ามันเยอะเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลเรามีในเมมเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เครื่องประมวลผลช้าด้วยค่ะ ส่วนตัวเจนนี่เองก็ 64 2 ใบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้หนักๆก็ 128 กับ 64 อย่างละใบนะคะ คำถามต่อไปค่ะ GoPro 9 เปิดไม่ติด ต้องทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงค่ะ ถ้าเกิดว่า GoPro 9 ที่ซื้อมานะคะ ยังอยู่ในการรับประกัน 1 ปีนะคะ กล่องใบรับประกันใบเสร็จยังอยู่เนี่ย ก็สามารถส่งเคลมกับทางศูนย์เมทาแกรมได้เลยไม่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ส่ง EMS ไปที่เมทาแกรมนะคะ ไม่แนะนำให้ walk in เพราะว่าเขาน่าจะปิดเนื่องจากโรคระบาดโควิดค่ะ GoPro 9 ถ้าอยากถ่ายคลิปเพื่อไปทำ slow motion ต้องตั้งค่าถ่ายวิดีโอยังไง มาเลยค่ะ เจนนี่เซียนมากเรื่องถ่าย slow motion เนี่ย เจนนี่แนะนำนะคะ ให้เราตั้งค่าตรงที่สมมติว่าเราอยู่ในโหมดวิดีโอนะคะ กดไปนะคะ เลือกขนาดแค่ 1080 พอค่ะ แล้วก็ frame rate เนี่ยอัดไปเลย 120 หรือ 240 ยิ่งถ้าเกิด frame rate เยอะนะคะ จะทำให้ภาพที่เราเอาไปทำ slow motion เนี่ยดู smooth มากขึ้น ดูนุ่มนวลมากขึ้นเลย แต่ถ้าเกิด frame rate ต่ำเนี่ย 24 เนี่ยเอาไปทำ slow motion ไม่เหมาะ ส่วนตัวเจนนี่เองเนี่ยเอาไปทำ slow motion เนี่ย 120 ถ้าเกิด 240 มันกินพื้นที่เมมเกินไปใช่ไหมเราเอาก็ 120 ก็พอ คำถามต่อไปค่ะ เพิ่งซื้อ GoPro 9 มาเล่นได้ 30 นาทีเครื่องร้อนมากครับ touch screen ก็หน่วงมากเป็นปกติไหม ต้องบอกว่าเครื่องร้อนเครื่องหน่วงเนี่ยเป็นปกติของ GoPro อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ากล้อง GoPro เนี่ยเป็นกล้อง Action Cam มีขนาดเล็กสะดวกพกพาง่าย แต่ข้อเสียของมันคือพอมันเล็กเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยคือมันทำได้ไม่ค่อยดีเท่ากับกล้อง Compact หรือว่ากล้อง DSLR นะคะ การระบายความร้อนเนี่ยดูสิ มันไม่มีรูไหนที่จะระบายความร้อนได้เลย นอกจากจะปิดเครื่องแล้วก็ถอดแบตออก มันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะที่จะร้อนเนาะ ยิ่งถ้าเกิดว่าอากาศร้อนเนี่ย มันจะทำให้แบตหมดเร็วด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้ คำถามต่อไปค่ะ เพิ่งซื้อ GoPro 9 มาอยากถ่ายวิดีโอ 16:9 ต้องตั้งค่าตรงไหนคะ ถ้าเกิดเพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยนะคะกล้อง default ตั้งค่าจากโรงงานเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในโหมดวิดีโอเนี่ย มันจะเป็น 1080 ใช่ไหม ซึ่ง 1080 เนี่ย มันเป็นขนาด 16:9 อยู่แล้วค่ะ มาดู เข้ามาดู นี่นะคะ แก้ไขให้ดู ปึ๊บ สังเกตว่าแถบบนเนี่ย 4K 4:3 2.7K 4:3 1440 4:3 แล้ว 16:9 อยู่ตรงไหน บอกไว้เลยว่าถ้าเราอยู่ในความละเอียดที่ 1080 เนี่ย มันเป็น 16:9 ในตัวของมันอยู่แล้ว ซึ่ง 1080 เนี่ย ไม่สามารถไปถ่ายในขนาด 4:3 ได้ค่ะ ไม่ต้องตกใจ มันไม่ได้หายไปไหน สมมติว่าเราเนี่ย เห็นไหม เราเลือก 4:3 1040 เด้งขึ้นมาทันที พอเราเลือก 1080 มันก็ไม่ใช่เป็น 4:3 อยู่ดี มันก็เป็น 16:9 ไปในตัว ไม่ต้องตกใจค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ถ่ายวิดีโอ 4K ลงมือถือแล้วภาพไม่มา มาแต่เสียงต้องแก้ไขยังไงครับ แนะนำให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ ล้อเล่นนะเจนนี่ต้องบอกก่อนว่า 4K เนี่ยมันเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างจะสูงมาก ซึ่งในการจะแสดงผลในมือถือที่เป็นไฟล์ 4K เนี่ย 1 จอแสดงผลต้องรองรับไฟล์ 4K ด้วย อย่างของเจนนี่เนี่ย XS Max นะ ก็คือว่ามันกล้องเนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้ เท่ากับว่า จอของ iPhone ตัวนี้ก็สามารถรองรับไฟล์ 4K ได้ ต้องดูด้วยว่ามือถือของคุณลูกค้าเนี่ยรองรับไฟล์ 4K หรือเปล่า ถ้าไม่รองรับก็ตามนั้นเลยค่ะ มันก็จะมาแต่เสียง ภาพมันก็จะไม่มา แต่ว่าส่วนตัวเจนนี่นะไม่เคยถ่าย 4K 5K เลยนะ ต่อให้เอา GoPro 9 มาถ่ายก็คือจะถ่ายแค่ 1080 แล้วก็เน้น frame rate สูงๆ มากกว่า คำถามต่อไป ทำไมเอารูปจาก GoPro ลง Facebook แล้วไม่ชัดต้องทำยังไง อันนี้มันไม่จำเป็นต้องรูปจาก GoPro หรอกค่ะ รูปจากกล้อง Compact Mirrorless หรือ DSLR เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปลงใน Facebook แล้วมันไม่ชัดเนี่ย เพราะว่าใน Facebook ของคุณอะต้องไปตั้งค่าในวิดีโอ แล้วก็รูปภาพให้เป็นอัปโหลดแบบ HD ก่อนนะคะ อีก trick หนึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราอัปโหลดเนี่ย อย่าอัปโหลดผ่านแอปพลิเคชัน Facebook โดยตรง เพราะว่ามันจะย่อไฟล์ให้เล็กลง แนะนำว่าให้ไปอัปโหลดใน Google Chrome จะดีกว่า เข้า Google Chrome นะ แล้วก็พิมพ์ facebook.com แค่นั้นแหละ แล้วก็อัพผ่านเบราว์เซอร์ มันจะความละเอียดได้ชัดเจนกว่า เจนนี่ลองมาแล้ว จริงๆ คำถามต่อไปค่ะ ใช้ GoPro ถ่ายวิดีโอ พอเอาลง iPhone เป็นคลิป slow motion แต่ดูในกล้องไม่เป็น slow motion มีวิธีแก้ไขยังไง มาค่ะ ปัญหาเนี้ยจะเกิดจากคนที่ใช้ iPhone บ่อยมากและหลายคนยังไม่รู้ เจนนี่จะมาบอกนะคะ เนื่องจากว่าiPhone เนี่ยค่ะ มันอัจฉริยะ ต้องบอกว่าอัจฉริยะ สามารถถ่าย slow motion ได้เนาะในตัวเครื่องมัน พอมันไปเจอไฟล์คลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปจากไหนนะ ที่มี frame rate สูงๆเนี่ย มันคิดว่าต้องเป็น slow motion แน่เลย มันจับ slow motion ให้เองเลย แต่ว่าใน iPhone เนี่ยมันสามารถปิด slow motion ได้นะคะทำตามนี้เลยค่ะ นี่สมมติว่าเราอยู่ที่คลิปนี้นะคะ อันนี้นะเป็น slow motion อยู่นะ แล้วเจนนี่เนี่ยก็กดที่แก้ไขนะคะ จากคลิปนี้นะคะเจนนี่ถ่าย frame rate ที่ 240 เลยนะคะ สังเกตว่าพอเรากดแก้ไขแล้วเนี่ยแถบด้านล่างเห็นไหมคะ มันจะมีความถี่มากกับความถี่น้อย ซึ่งความถี่น้อยเนี่ยมันคือเป็น slow motion แต่ถ้าเกิดความถี่เยอะเนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยไม่เป็น พอความถี่น้อยปุ๊บเป็น slow motion ทันที แล้วทำยังไงให้ปิด slow motion นะคะ เราแค่เลื่อนแถบมาทั้งหมดแบบนี้ ลอง play ดู มันก็ไม่เป็น slow motion แล้ว แค่นี้เอง มันก็เป็นไฟล์ปกติ อันนี้ก็สามารถเอาไปลง Facebook ได้เลยนะคะ คำถามต่อไปค่ะ GoPro 9 จำเป็นต้องติดฟิล์มหน้าเลนส์ไหมครับ คุณภาพจะลดลงไหม จำเป็นต้องติดไหม มันแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนนะคะ ว่ารักษาถนอมกล้องมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเป็นเจนนี่เองที่เน้นคุณภาพในการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพ เจนนี่จะไม่ติดฟิล์มตรงหน้าเลนส์เลย นี่เอาให้ดู นี่กล้องของส่วนตัวของเจนนี่เองนะคะ นี่แต่ฟิล์มอันเนี้ยที่มาจากโรงงานก็ไม่ลอกนะ ด้านหลังเหมือนกัน อันนี้ก็มาจากโรงงานก็ไม่ได้ลอก ก็คือไม่ได้ซื้อฟิล์มติดหน้าเลนส์เลยเนี่ยหน้าเลนส์ลอกออก เพราะว่าถ้าเราติดฟิล์มไปแล้ว และณวันหนึ่งมีรอยที่ฟิล์ม สุดท้ายเราก็ต้องลอกฟิล์มออกอยู่ดี แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องลอกฟิล์มออกอยู่ดี สู้ถ้าเกิดว่าเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเอามาขีดข่วนหน้าเลนส์เนี่ย ฟิล์มกับหน้าเลนส์เนี่ย ฟิล์มเป็นรอยง่ายกว่าหน้าเลนส์นะ เพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยเขาทำมาค่อนข้างแข็งแรงเป็นฟิล์มของกอริลลาที่ทำกับกระจก iPhone มันเป็นรอยได้ยากมาก นอกจากเราจะเอาแบบไปเหวี่ยงไปทุบไปอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะเป็นรอย ถ้าเน้นความละเอียดอะไม่ควรติด แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้มัน safe หน้าเลนส์นะคะเนี่ยเจนนี่แนะนำเป็นไอ้นี่มากดีดีกว่า อะไรอะซิลิโคนอะซิลิโคนแปะหน้าเลนส์เวลาเราจะใช้เราก็เอาซิลิโคนออก เวลาเราจะเก็บใส่กล่องหรือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาซิลิโคนนั้นปิดหน้าเลนส์ไว้เพื่อไม่ให้มันกระแทก คำถามต่อไปค่ะ GoPro 9 ถ่ายมาแล้วทำไมแสงไฟกระพริบ เขาหมายถึงถ่ายวิดีโอใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ถ้าถ่ายวิดีโอมาแล้วแสงไฟกระพริบนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น GoPro 9หรอกค่ะ GoPro ทุกรุ่นน่ะ คือไฟบ้านเราเนี่ยมันหลอดไฟบ้านเราเนี่ยมัน 50 เฮิร์ตซ์ใช่ไหม เรามีวิธีการตั้งค่าค่ะ เข้ามา นี่นะคะ สไลด์จากบนลงล่างค่ะ ปัดขวาเลือก Preference นะคะ เลือก General มันจะอยู่ตรงนี้ Anti Flicker ให้เราปรับเป็น 50 เฮิร์ตซ์นะคะ นี่ แค่นี้ปรับ 50 เฮิร์ตซ์นะคะ ถ่ายวิดีโอไฟไม่กระพริบเลย แต่ว่า frame rate มันจะไม่เท่ากับ 60 เฮิร์ตซ์นะ ถ้า 50 เฮิร์ตซ์เนี่ย frame rate มันก็จะอยู่ที่ประมาณ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู frame rate มันก็จะแตกต่างกัน นิดเดียว ปกติเนี่ย ถ้าเป็น 60 เฮิร์ตซ์ frame rate มันก็จะที่ 60 120 240 ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็น 50 เฮิร์ตซ์ที่ไม่อยากให้ไฟกระพริบ frame rate มันก็จะอยู่ที่ 50 100 200 นะจ๊ะ คำถามต่อไปค่ะ GoPro 9 ไลฟ์สดไม่ได้แก้ไขยังไง โอ้ย อันนี้ส่วนตัวเจนนี่ก็เคยเจอค่ะ เนื่องจากว่าเจนนี่ใช้ iPhone แล้วก็ตั้งเป็นภาษาไทย แล้วก็วันที่เนี่ยมันก็จะเป็นพศถูกไหมพอมาเจอกับกล้อง GoPro ที่มันเป็นคริสตศักราชเนี่ย มันไม่รู้จักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนพศใน iPhone นะคะ เป็นคริสตศักราชให้ตรงกับกล้อง GoPro นะคะ แล้วก็ลองไลฟ์สดใหม่ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนมากจะเจอปัญหานี้เป็นอันดับแรกเลย คำถามต่อไป อยากได้ GoPro 9 ต้องซื้อที่ไหนบริการดีส่งฟรีเคอรี่ด้วยค่ะอ๋อแน่นอนค่ะ ต้องร้าน Extreme GoPro เท่านั้นค่ะ มีพิธีกรสุดสวยนะคะ แล้วก็มีเจ้าของเป็นพี่จอแจที่พาสาวๆไปเที่ยวนะคะ ต้องร้าน Extreme GoPro เท่านั้นอ้อพิเศษ ซื้อบน Shopee สามารถผ่อน 0%สูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะคะ ส่งฟรีเคอรี่ด้วย อย่าลืมมาซื้อนะ วันนี้เจนนี่ต้องไปก่อนแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมสโลแกนจัดเลย Extreme GoPro GoPro 9 ต้องมาซื้อที่นี่นะ